คุณผู้ชมครับและในเกมที่ 4 นี้นะฮะตอนนี้นะครับผู้เข้าแข่งขันทุกคนนะยังยืนเป็นกำลังใจให้เพื่อนอยู่นะครับ <laughs> และก็ยืนอยู่กับพี่เอกฮะเลือกได้เบอร์ 4 และมันคือเกมเข้าวินนั่นเองครับซึ่งพี่จักริดยังไม่เคยเล่นด้วยนะฮะเกมนี้ฮะเป็นเกมเข้าวินนั่นก็หมายความว่าหลังจากผมให้สัญญาณนะฮะต้องปล่อยเหรียญของเรานะครับให้ไปเข้าวินตรงนั้นนะฮะใครเข้าก่อน2เหรียญหรือ2วินคนนั้นชนะไปเลยในยกนั้นและแข่งกันเหมือนเดิมนะครับ2ใน3เฟรมนะฮะต้องชนะ2เฟรมติดพี่เอกครับถ้าชนะเกม0นอกจากจานโอเคแล้ว PSI High Speed อีก1คนเอาไปเลยนะจานดีแล้วสายต้องดีด้วย
ต้องดีด้วย
เป็น PSI High Speed ของ PSI เองโดยเฉพาะเลยนะฮะพร้อมไหมฮะ
พร้อมครับ
คิดว่าชนะไหม
แน่นอนนะ
แน่นอนนะฮะเอาอย่างนี้เกมนี้เดี๋ยวจะจืดจนเกินไปให้เลือกดีกว่า ให้เลือกดีกว่าพี่สำรันพี่สำรันพี่สำรัน คิดว่าฝั่งไหนชนะฮะ <laughs> พี่สำรันมีสต็อกอยู่แล้วตัวหนึ่งนะเอาตอนนี้อีกตัวหนึ่งนะ เปลี่ยนข้างไหม
เปลี่ยนครับ
ไม่เปลี่ยนนะเปลี่ยนไหม ไม่เปลี่ยนนะไม่เปลี่ยนด้วย3-1คุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าพี่จักริดจะทำลายสถิติอีกหรือไม่แต่นี่คือศึกกระชับมิตรเดี๋ยวหลังจากให้สัญญาณผมจะไปยืนรออยู่ตรงนู้นนะฮะทั้งสองท่านจับมือกันครับผม และเกมกำลังจะเริ่มเรียบร้อยแล้วนะครับจากพี่เอกร้านอะไรครับผม
เอกดาวเทียมครับ
เอกดาวเทียมกับ PSI กบินบุรีในเกมเข้าวินยกที่1ประจำที่เลยนะฮะประจำที่เลยนะฮะหยิบเหรียญขึ้นมารอได้เลยนะฮะยกที่1ถ้าพร้อมแล้ว ยกที่1เริ่มฮะ ดูครับคุณผู้ชมครับเป็นความแม่นแล้วล่ะฮะโอ้โหปล่อยที2เหรียญนะคุณผู้ชมครับทิกใครทิกมันฮะยังไม่มาฮะยังไม่มาฮะปล่อยทีอ้อเรียบร้อยครับมาแล้วหนึ่งฮะคุณผู้ชมและโอ้โห มันไต่หลังคาขึ้นไปนิดเดียวคุณผู้ชมไต่หลังคาขึ้นไปนิดเดียวผมเอาออกให้ด้วยนะครับมาแล้วหนึ่งพี่จักริดจะยิงให้นะฮะและเรียบร้อยครับโอ้โห กี่เปอร์เซ็นต์ครับ ล้านเปอร์เซ็นต์ แม่คุณผู้ชมครับโอ้แม่นมากนะครับพี่เอกของเรานะครับและเอกดาวเทียมครับของเราตอนนี้ครับนำไปแล้วฮะ1-0พี่จักริดครับจะโดนทุบทำลายสถิติแล้วมั้งเนี่ยและเกมที่2ฮะระหว่างเอกดาวเทียมและ PSI กบินบุรีในเกมเข้าวินยกที่2เริ่มครับ มาแล้วครับคุณผู้ชมครับพี่จักริดรีบเลยฮะและรีบยิงรีบยิงหล่นคุณผู้ชมนำไปแล้ว1ฮะ พี่จะกินยังไม่ไปง่ายๆโอ้ยมีการชนกันด้วยครับคุณผู้ชมเรียกประกันด่วนเลยฮะโอ้ย คุณผู้ชมครับเอาผมจัดให้ใหม่ครับผมจัดให้ใหม่ฮะเอาละฮะเอาละฮะโอ้ เรียบร้อยครับคุณผู้ชมครับและเกมศูนย์ด้วยซ้ำฮะโอ้โหอันนี้ยินดีมากๆเลยครับนะพี่จักริดรู้สึกยังไงครับกับเกมนี้
อ๋อตัวนี้
ไม่ถนัดนะ
อ๋อคือมันคนเรามันถนัดเป็นบางอย่าง
อันนี้ไม่ใช่ทางของเรา
ใช่อันนี้ไม่ทางของเรา
นะฮะ
อันนี้โชคของเขา
ผู้แพ้เราไม่คุยด้วยเยอะเราคุยกับคนชนะดีกว่ารู้สึกไงกับเกมนี้มั้งฮะ
ก็โอเคครับมันต้องใส่มือนิ่งๆหน่อย
มือนิ่งๆนะ
นิ่งแล้วก็ ระยะแล้วก็พยายาม ดูซ้ายดูขวา
นี่
เลนแรกมันเป็นยังไงเลนสองเป็นยังไง
คุณผู้ชมและ 2-0 นะฮะคนชนะพูดอะไรก็ดูดีนะฮะตอนนี้นะฮะ 2-0 ไปเรียบร้อยแล้วนะฮะจาน1ชุดกับ PSI High Speed อีก1คนรับไปเลยนะฮะทุบอาถรรพ์ได้เรียบร้อยแล้วฉะนั้นแล้วเนี่ยเกมที่5เนี่ยเริ่มไม่ค่อยกดดันแล้วนะ <laughs> เพราะว่าพี่จักริดก็ไม่เจ๋งเท่าไหร่นะฮะเท่าที่ดูนะฮะนี่คือความสนุกสนานระหว่าง PSI กับบินบุรีกับร้านเอกดาวเทียมตั้งอยู่ตรงไหนครับพี่เอกครับ
เอกดาวเทียม อยู่บ้านโพอำเภอบ้านโพ
ฮะ
เยื้องวัดทศอินทราม
อ๋อติดถนนไหมฮะ
ครับครับไปง่าย ที่ถนนครับ
ติดถนนนะ
ติดเหมือนกันนะติดเหมือนกัน
นี่เขาก็ติดถนนนะครับผมครับผมสมมุติว่าถ้าหาไม่เจออ้าวเบอร์โทรสักนิดนึง
ครับ
ครับ
0835539920
นะฮะโทรไปได้ตลอดเวลาพี่เอกยินดีให้บริการด้วยตัวเองเลยทีเดียวและสุดท้ายนี้นะฮะพลาดไม่ได้เลยนะฮะต้องขอบคุณจริงๆนะครับสำหรับสปอนเซอร์ผู้ใจดีของเรานะครับให้ของรางวัลมาก็คือช่องบุฟเฟ่ทีวีเป็นพันธมิตรร่วมค่ายของ
ใช่ใช่
PSI นะครับ PSI ช่อง 68 บุฟเฟ่ทีวีนะครับแจกเสื้อสวยๆให้ผู้เข้าแข่งขันทุกคนเลยทีเดียวงวดนี้พี่สำราญอดนะฮะ <laughs> ผิดทายผิดนะ พี่สำราญ1,000,000%ก็อดไปนะน่าเสียดายนะฮะขอบคุณไว้ณที่นี้ด้วยนะครับและที่สำคัญนะ PSI High Speed นะฮะสายนำสัญญาณ RG6 ที่เป็นเจ้าแรกที่ผลิตในเมืองไทย PSI เอาความเป็นเบอร์หนึ่งการันตีในคุณภาพเลยนะฮะเดี๋ยวถ้าใครอยากรู้ว่าดียังไงถามพี่เอกแล้วกันเพราะเดี๋ยวพี่เอกเขาจะได้ไปใช้ด้วยนะฮะ
ครับผม
PSI High Speed ของเรานะครับแล้วก็ร้าน SPK ฉะเชิงเทราฮะเอื้อเฟื้อสถานที่นะฮะจนมาถึงเกมนี้และเกมหน้าจะเป็นเกมสุดท้ายแล้วฮะจะเป็นเกมอะไรและพี่จักริดจะดวลกับใครนะฮะจะยังใจแป้วอยู่หรือเปล่านะฮะคงจะต้องตามดูกันต่อไปสำหรับวันนี้เรา3คนจากร้านเอกดาวเทียมลาไปก่อนสวัสดีครับ กี่เปอร์เซ็นต์ครับพี่ เหมือนเดิมครับ